เฮสนั่นหรือไม่ก็เกลียดถึงขั้นขาดเสลด ทุย เชิญนั่งดูกันหน้าสลอนได้แล้วใน บ้านหนองนางเดียว ใครมีมะกรูดมาแลกมะนาวใครมีลูกสาวมาแลกลูกเขยเอาวะเอาไว้ลูกเขยก็ยามาลาหุย จังหวะคล่อมอ่ะอ้าวหุย ดีมากครับผม สวัสดีครับ ผมชื่อขจรนะครับผม เป็นลูกสจประจำจังหวัด หัวเราะอะไรวะ ที่ผมหัวเราะนะครับเพราะว่าผมเนี่ยมีความสุขมากครับวันนี้เพราะว่า ผมจะมาขอสาวแต่งงานนะครับ เป็นไงฮะ ขบวนขันหมากผม ร้องเองแห่เองเล่นคนเดียวครับผม เพราะว่าใช้ทีมงานที่ว่าเชิญเฉพาะคนสนิทเท่านั้นนะจ๊ะ เพิ่งรู้นะครับว่าทั้งตำบลนะครับ ไม่มีใครสนิทกับผมสักคนหนึ่ง ไม่เป็นไรครับวันนี้เนี่ยผม
แต่ว่าก่อนจะเจอเจ้าสาวมันก็ต้องทำตามธรรมเนียมนะ เราก็ต้องผ่านประตูกันไปก่อนจ้า
ประตูเงินประตูทองใช่ไหม
ประตูหลังจ้า ไม่ใช่เล็บมือนางแล้วล่ะ เก็บกล้วยไปแล้วเหรอเนี่ย เหมือนยังไม่ได้เก็บเลยเหมือนจะคาต้นอยู่เลยเนี่ย
ไปหาเจ้าสาวเถอะมะลิจ๋า พี่มาแล้วจ้ามะลิ
ไหนล่ะ
เฮ้ยมะลิมาแล้ว
พร้อมบอกค่ะเพื่อนเอ่ยพร้อมบอกค่ะคนโสดขยับมา สีขายาว ยาวยาวยาวแต่มาแล้วจะยาวยาวยาวชีวิตของเราอย่าโศกอย่าซึม แต่ว่าที่นั้น คนให้มันลืมคนที่ทิ้งเราไปเต้นกันไงงงบ่สนว่าก่อนผู้ใด หน้าเวทีบ่สั่งความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมันปวด
โอ้ยจบแล้ว
เละ
ลีเพลิน ลีเพลินเลย
ลิลงมาลิลงมา
เฮ้ย
สงสารเวที
แบ็คพิงวิจารณ์
คือ คุณสองคนยังแต่งงานกันไม่ได้นะครับตอนนี้
ทำไมอะคะ
นี่ คุณ มันใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับเนี่ย ไม่เชื่อดูสิครับ
โอ้ จริงๆด้วยพี่
ใช่ป่ะ
มันใกล้ถึงฤกษ์งามยามดีของเราแล้วนะ
ทักหน่อยสิ ใส่มาตั้งหลายเรือนแล้วไม่ทักหน่อยเหรอทักหน่อย
ทรงผมก็ท่านผู้นำมาแล้ว ไอตัวนี้ชอบเล่นอะไรสูงๆตั้งแต่คอมเมนต์ตลกมากปากแล้วตอนเนี้ย อุ้ยต้องทัก
ทักหน่อย
ต้องทักหน่อยต้องทัก
ทักหน่อย
โอ้ย
น่าจะรีบไป
ค่อยๆเวลาเราเล่นอะไรสูงๆเนี่ยใจต้องนิ่ง ใจเราต้องนิ่ง
ไม่ค่อยปลอดภัย
ใจต้องนิ่ง
ปลอดภัยครับ
เนี่ยล็อกต่อไปไม่หาแล้ว
ไม่ต้องกังวลตอนนี้รถถังจอดหน้าบ้านแล้ว
อ่ะค่อยๆหายใจลึก
ดีนะอยู่คอนโด คุณจำไม่ได้เหรอครับวันนี้มันมีการจัดการประกวดนางงามประจำจังหวัดนะครับ ที่ไหวไหมครับเอาละลาว
ไหวเหรอมะลิ
ยาวไปหลักคืนนี้ อ่ะ baby แล้วน้องก็ไหวหรือเปล่า หุ่นเป๊ะหน้าเป๊ะผมเป๊ะ everything สวยเป๊ะสวยเอ๊ะถูกสเปค everything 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 ไปไปไปไหวอะไหวอะเปล่าเนี่ยไหวอะเปล่าเนี่ยไหวอะไหวอะเปล่าเนี่ยไหวอะเปล่า และผู้เข้าประกวดท่านต่อไป หมายเลข 44
สัดส่วนของเธอ 27 26 58
คนรู้จักกัน
ประวัติการศึกษาของเธอ ซื้อใบปริญญามาจากมหาวิทยาลัยฮอกฟอร์ด คติประจำใจของเธอที่เธอใช้แทบทุกงาน Let it go Let it go
Let it go.
หาช่องร้องจนได้
หมายเลข 44 มะลิ บานบาน บ้านหนองนางเดียว
สวยมากมาลี
อ่ะ
บัง
ต่อไปนะครับ
เฮ้ย
ต่อไปนะครับเป็นรอบการตอบคำถามนะครับเชิญเลยครับ
เอ้ย เดี๋ยวฉันยังไม่ได้เดินเลยนะ
เอ้า จอยยังไม่เดินครับ
มาลิเดินเผื่อแล้วครับมาเลยครับ
คือไม่ต้องแนะนำตัว
ไม่ต้องนะครับมาตอบคำถามเลยครับเร็วเร็วครับเร็วครับเวลาไม่มีนะครับดูเวลาสิครับนี่ครับ
ไปครับ
มึงมีเยอะมากตอนนี้
อ่ะ ขอ center นิดนึงครับ
ได้ค่ะ
มาถึงคำถามนะครับ
ค่ะ อุ๊ย
ถามนางงามทั้งสองท่าน คุณจะใช้วิธีใดในการรณรงค์ลดมลพิษที่เกิดขึ้นในกรุงเทพตอนนี้ เชิญคุณมาลีก่อนเลยครับ
มาลิจ๊ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ
แป๊บนึงครับ
นี่คำตอบจ้ะ
เดี๋ยว
เตรียมมาให้
ได้ด้วยเหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอ
รู้ไงว่าจะมีประกวดวันนี้ไงเมื่อคืนรู้ไง เตรียมกับปลัดมา ตอบจ้ะ
สำหรับมลพิษในกรุงเทพตอนนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ามันเกิดจากน้ำมือของพวกเรานะคะ ปัญหาฝุ่นจิ๋วที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ถือว่าเป็น microclimate change
โอ้
หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้นในสภาพย่อยของเมือง ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำคือ resilience เราต้องปรับตัวค่ะ เราต้องใส่หน้ากากอนามัยที่สามารถกันฝุ่นได้ขนาด PM 2.5 ต้องใส่นะคะ เราต้องรักตัวเองค่ะ ถ้าเราไม่รักตัวเอง แล้วใครจะรักเราคะ ขอบคุณค่ะ
ตอบดีนะครับ เป๊ะเลยครับในนี้
เป๊ะค่ะ
I just fast forward เลย
คำถามเลยนะครับคุณจอยครับ
คือ ของฉันไม่มีเหรอ
คุณจอยเชิญครับ
พี่ครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ขอคำถามอีกรอบค่ะ
ไม่ฟังอ่ะ
โอ้โห ตอบซะยืดยาวจำไม่ได้แล้วจ้ะ
คุณจะใช้วิธีใดในการรณรงค์ลดมลพิษที่เกิดขึ้นในกรุงเทพตอนนี้ครับคุณจอย
ไม่ยากเลยค่ะ มลพิษที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครนะคะมันเกิดจากน้ำมือของทุกๆคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราทุกคนก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ แค่ทุกคนนะคะเดินไปในที่โล่งแจ้งค่ะ เงยหน้าขึ้นสูงๆสูดหายใจเข้าพร้อมๆกัน คนละสักฟอดสองฟอดค่ะแค่นี้ มลพิษทางอากาศก็หายไปแล้วค่ะ อยากให้ทุกคนค่ะอยากให้ทุกคนนะคะลองทำกันตั้งแต่วันนี้ค่ะ1 2 3 1 2 3ขอบคุณค่ะ
มลพิษ มลพิษหายแต่ปอดเราก็หายนะ
อ่ะมาถึงรอบต่อไปครับเป็นรอบคำถามจากทางบ้าน มีใครอยากถามไหมครับ
ผมครับ
เชิญครับคุณอาจารย์
ผมขอถามจอยครับ
ได้ครับ
โอ้ท่านโทษนะคะ นั่นคำถามหรือเรียงความกันมา
ผมถามคุณจอยนะครับ
ค่ะ
คำถามผมนะครับผม ยายมอยขายหมี ยายมีขายหอย หมียายมอยแย่หอยยายมี หอยยายมีกัดหมียายมอย คำถามครับ ยายมีหรือยายมอยใครมีหอยมากกว่ากันครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
ยินดีครับ
ก็จริงๆแล้วถ้าเรามีสติเราก็ไม่ยากนะคะสำหรับข้อนี้ คำถามคือ ยายมอย ยายมอยกับยายมีใครมีหอยมากกว่ากัน
ครับ
ทุกคนลองฟังโจทย์ให้ดีๆนะคะ ยายมอย ขายหมี ยายมอยมีหมีถูกไหมฮะ
อืม
ส่วนยายมี ขายหอยอ้าวยายมีมีหอย แต่ยายมอยไม่มีเขาถามว่าใครมีหอยมากกว่ากันแน่นอนค่ะคำตอบคือยายมอยขอบคุณค่ะ ล้วนๆค่ะ
ใช่ใช่
ล้วนๆเลย
โง่
สมองล้วนๆ
ไม่มีวัวผสมเลย ล้วนๆ
มึงวิเคราะห์ทำไมอ่ะ มึงวิเคราะห์ทำไมเมื่อกี้เนี่ย
แต่ต้องมีหลักการคนฟังเขาจะได้เข้าใจ เวลาตอบอะไรต้องมีหลักการให้คนเขาเข้าใจด้วย
เอาล่ะ สำหรับคำถามคุณจอยผ่านไปแล้วนะครับมาถึงคำถามข้อสุดท้าย
ครับผม
นี่อันนี้ขอถามคุณมะลิครับ
ค่ะ
คุณรู้สึกอย่างไร กับคนรักของคุณ ที่คุณกำลังจะแต่งงานด้วยในวันนี้
พี่ว่าคำถามนี้มันน่าถามไหมคะ เป็นหนูหนูไม่ถามนะคะ มารยาทนิดนึงอะค่ะ
ใครฟังไม่ทันไม่ย้อนนะจ้าวนไปดูต้นคลิปเลยจ้า วนดูเลยจ้าไม่ย้อนจ้า
ฉันหารอันเดียว
อ่ะย้อนกลับมาจ้า กลับมาก่อนจ้า
ไม่น่าเลย
ไม่ร่วมเฟรมนะ
ไม่ห่านนะจ๊ะ
ไม่หารไม่หาร
มีคดีนาฬิกาอยู่แล้วจ้ะ
เดี๋ยวพ่วงเยอะ
ไม่ห่วงจ้า
เดี๋ยวหลายคดีไม่เอา
มาถึงช่วงคำถามคุณจอยผ่านไปแล้วนะครับมาถึงคำถามข้อสุดท้าย
ครับผม
นี่อันนี้ขอถามคุณมะลิครับ
ค่ะ
คุณรู้สึกอย่างไร กับคนรักของคุณ ที่คุณกำลังจะแต่งงานด้วยในวันนี้
พี่ว่าคำถามนี้มันน่าถามไหมคะ เป็นหนูหนูไม่ถามนะคะ มารยาทนิดนึงอะค่ะ
ใครฟังไม่ทันไม่ย้อนนะจ้าวนไปดูต้นคลิปเลยจ้า วนดูเลยจ้าไม่ย้อนจ้า
ฉันหารอันเดียว
อ่ะย้อนกลับมาจ้า กลับมาก่อนจ้า
ไม่น่าเลย
ไม่ร่วมเฟรมนะ
ไม่ห่านนะจ๊ะ
ไม่หารไม่หาร
มีคดีนาฬิกาอยู่แล้วคือเป็นประหลัดแล้วลงมาเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ได้ครับ
หมายถึงเป็นผู้ใหญ่ในพิธีครับประหลัด
อ๋อเป็นประธาน
ใช่ครับ
อ๋อ
<laughs> อย่างโง่มากครับประหลัดครับ ช่วยเป็นผู้ใหญ่ในพิธีนะครับช่วยกล่าวคำอวยพรคู่บ่าวสาวให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ขอบคุณมากครับประหลัด
ถ้าอย่างนั้น รบกวนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับลุกขึ้นยืนเพื่อเป็นเกียรติแก่คู่บ่าวสาวด้วยครับ
รบกวนหน่อยนะครับ
ช่วยยืนหน่อยนะ
รบกวนนะครับ
ทุกท่านครับ
คะ
ลุกขึ้นเลยครับลุกขึ้นเลยครับ
ขอบคุณมากๆนะครับผมเป็นเกียรติให้กับคู่เราสองคนนะครับ
ขอบคุณมากครับ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะใครที่ยังดื่มด่ำกับโต๊ะจีนนะคะ อย่าเพิ่งกลับค่ะเงาะกระป๋องยังไม่ออกค่ะ
ลุกขึ้นยืนแล้วนะครับ
ค่ะ
และเพื่อเป็นเกียรติแก่คู่บ่าวสาวนะครับ
ครับ
ขอให้ทุกท่านชูแก้วขึ้นมาครับ
mini heart ก็ได้ค่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีก็ทำ mini heart ก็ได้ครับ โอเคนะครับ แล้วกล่าวพร้อมกันครับ ยายมีขายหอย ไม่ได้ยินเลยครับอีก
เอ้า
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ทีครับ ยายมีขายหอย ขายผิดครับ หอยไม่มีมอม้าครับ
เดี๋ยว หอยมาเป็นเส้นเลยเนี่ย
ยายมีขายหอย ยายมอยขายหมี อ่ะหมีมีมอม้านะครับหอยไม่มีมอม้าโอเคนะครับ
อ่า
ยายมีขายหอย ยายมอยขายหมี
ไอ้บอยขายหมี
เจริญ
และตอนนี้นะคะเป็นช่วง after party นะคะทุกคนตอนนี้เต้นกันได้เต็มที่เลยนะจ๊ะ
ครับผม
พวกผู้ชายพี่ก็สวยเอ้ยเพื่อนก็สวยต่างคุณหมากัน ป่วยจนเดินไม่ พี่น้องจ๋า
รับหน่อยนะจ๊ะทุกคนยกมือได้นะจ๊ะ
ขอมือหน่อยขอมือมา สูงสูง
ข้างหลังจ้าข้างบนจ้า
ส่งหัวใจข้ามเทือกเขาภูผา ปาฏิหาริย์ผาแดงนางอาย องค์พระคีรีตำนานบังไฟ ช่วยดลใจอายคิดฮอดคนคอย
ทุกคนพร้อมกันเลยจ้ะ
อีกสักรอบมา
มามามา